คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมา ตามคุณแม่สถาพรนะครับ แม่สถาพรงวดที่แล้วนะครับ แกฝันแม่นนะครับ งวดที่แล้วให้66เต็มๆเลยนะครับแม่สถาพรน่าจะถูกเลขอีกแล้วนะครับมาตามดูว่าแม่สถาพรถูกเลขไหมนะครับ งวดที่แล้วก็ให้ เลขชอบมี66แล้วก็02 02นี่ แกฝันถือว่าแม่นนะครับ ที่เขียนให้นะครับ FC นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเลขที่แม่เขียนให้คือตัวไหนนะครับ แล้วงวดนี้แกฝันอีกแล้วนะครับ มาตามความฝันคุณแม่สถาพร ทางมาลำบากนะครับ FC รถมาไม่ได้นะครับ ต้องจอดไว้ข้างนอก ตามไปดูกันครับแม่สถาพรอยู่บ่เนี่ย นะครับ อยู่ เขาเรียกบ้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับอยู่ศรีขอรภูมินะครับ ตรงนี้มัน ไม่รู้ชื่อบ้านอะไรนะครับ บ้านสัตว์สดีก็ไม่น่าจะใช่นะครับ FC ขออภัยด้วยนะครับ ที่จำบ้านไม่ได้ นะครับเรามาดูแม่สถาพรกันนะครับ ฝันแม่นนะครับ เดินไปนะครับ โอ้แดดร้อนนะครับเพิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่น มืดมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจฝนจะตกหรือเปล่า นัดกันตั้งเช้านะครับเพิ่งมาถึงนะครับ แม่สถาพร ตามไปดู อยู่ไหมเนาะแม่สถาพร อาจจะอยู่นะครับ บ้านแม่สถาพรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้มาที่เล่นสบายเนาะ จะในไรเนาะคุณแม่ สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
โอ้บ่มีหยังมาฟังอ่ะ
โอ้จ้า
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ
อย่างใจหายแต่อยากลองตุยกระบาลสักร้อย
จ้ะครับ มาตามความฝันแม่แม่อุตส่าห์จัดของรอไว้เยอะแยะเลยนี่
เต้เต้ ก็โดยเต้จ้ะ เอ็นกระบาลแต่ไม่อ้อยกระบาลให้มึงตู
ไหน ค่อยมาดูทีหลังก็ได้เนาะอ่ะ พอดีเข้ารอทางนู้นแม่
นี่เรียกบ่อ้อยกี่เฮ้ย
อ๋อแม่จะเส้นไหว้แก้บนด้วยเนาะ ถูกเลข
ตายเนี่ย ดาน้อย
ให้เทวดาหน่อย
เป็นผลไม้
อยากจิตอาสาแม่
แม่ก็จิตอาสา
จิตอาสาด้วย
ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะ
นี่ไง
จ้า
ไม่ธรรมดาที่ไหนเนาะ
โอ้ธรรมดาเว้ย
ดาราจิตอาสาตัวนี้
เมื่อตะกี้โอ้ยสมัครรุ่นแรกเนี่ยไม่เต้าเลย
1101นะแม่นะครับว่าถ้าใครซื้อเป็นก็เรียบร้อย
นี่เลขมันเป็นอย่างนี้แต่แม่ไม่กล้าเขียนให้เยอะ นี่
เลข
ขึ้นลงอ่ะ
รอบแรกไม่ให้66นะรอบแรกเลยที่เห็น
จ้ะจ้ะ66ด้วยเพราะอายุแม่ไง
60 66อ๋อ
66 นี่ อายุแม่66 ถ้าจะเขียนให้หมดอย่างนี้ก็กลัวว่าเยอะก็เลยไม่กล้าเขียน
โอเค
จ้ะ
ให้จ้ะ
อืม
เขียนให้แต่3ตัวนี้
แต่รอบแรกแม่ก็ให้เข้าอยู่66
66จ้ะ
อืม
อายุแม่
อันนี้แม่เตรียมไว้รอจะทำอะไรจะเส้นไหว้
เตรียมจะไหว้เทวดาน้อย
แก้บนด้วยพอดีถูกเนาะ
จ้ะ จ้า
ไหว้เทวดาน้อย
จ้ะเขาจะได้เอาตัวอย่างนี้ ตรากระดาษโมตะกี้
มาถึงพอดีเลยเย็น
จ้ะ
ลมมาเมื่อกี้ร้อนมากเลย
อันนี้ก็กี่โมงบ่ายสอง
พอดีเขารอไปที่ลำดวนต่อแม่ก็เลย
โอ้โจ เตือน
เตือนรีบไหม
จ้ะไปเต้
จ้ะเดี๋ยว
เละจำมาโยงไอ้กลอย
จ้ะ ว่าจะมาเล่นความฝันแม่เป็นไงฝันหรือยังแม่ตอนนี้
ก็ฝันแล้วก็ฝันว่าคุณครูเขาให้ไปโรงเรียน
อ่ะแล้วความฝันแม่
ไปโรงเรียนแล้วเขาให้แถวที่หนึ่งแถวหนึ่งคน
อืม
แถวที่สองแถวสี่คน แถวที่สามแถวเจ็ดคนเขาว่า
อื
นี่แม่เขียนไว้
ม ฝันว่าคุณครูไปโรงเรียน
คุณครูให้ไปโรงเรียน
อ๋อ
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่มั้งแม่
จ้ะ
อืม ไปเรียนพอดีได้ตัวเลขพอดีเลย
ได้ตัวเลขเลย
อ่ะ
คุณครูให้นักเรียนไปโรงเรียนแต่แถวเข้าแถว แถวที่หนึ่งให้แถวหนึ่งคนยืนหนึ่งคน แถวที่สอง ให้ยืนสี่คน
อืม
จ้ะแถวที่สามให้ยืนเจ็ดคนเขาว่า จ้ะนะ แม่เขาเขียนไว้
แล้วเขียนเป็นตัวเลข
จ้ะ
ไอ้แม่จุดทูบเสร็จก่อนก็ได้อ่ะ
เนาะ วัตถุสนอ
ค่อยทูบก่อนก็ได้ค่อยคุย
เตือนนะคุณ
อืม ยิ่งรีบแม่ก็ยิ่งรีบตาม
147เนาะถ้าอย่างนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะก็หนึ่งก็สี่ก็เจ็ด
47เลขง่ายมากเนาะ
เลขฝันเนาะค่ะ
จ้ะจ้ะ ฟันแล้วฟันต่องวดแล้ว
ฝันต่องวดแล้วเลขฝันแม่จะแม่นมาก วันงวดที่แล้วนะใครจับทางได้เนี่ยถูกเต็มๆเลยนะ
จ้า
แม่อธิษฐาน
จ้ะโอเค สาธุสาธุ วันนี้วันดีเนาะ จ้ะยายขอโชคขอลาภเทวดาน้อยเด้อวันนี้ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ให้ยายอีกนะ มากินขนมก็ต้มเยอะแยะเลย หนูชอบกินอะไรยายก็เอาอันนั้นแหละมาให้กิน
พอดี พอดีเบนด้วยนะแม่เนาะช่วงนี้วัน
จ้ะ เป็น
ศาสตร์
พรรษาด้วย
ปีไงเบน ตูดแม่ก็ แสน
อืม
โนจิอะไรเปิ้นก็ได้
แม่เส้นไหวนะครับ
ฝัน ฝันของแม่เนี่ยไม่ยาวไม่อะไรเนาะแม่เนาะ
จ้าฝันแค่นั้นแหละ
สั้นๆจับใจความได้
ฝันว่าคุณครู ก็ให้ไปโรงเรียน นักเรียนแถวที่หนึ่งแถวหนึ่งคนยืนหนึ่งคนก่อน
อ๋อ
แถวที่สอง ยืนสี่คน แถวที่สามยืนเจ็ดคน
เป็นตัวเลขเลยตัวนี้นี่
417
อืม
คือเป็นตัวเลขเลยนะ
147
หนึ่งหนึ่ง
147
แม่ก็ไว้174เลย147เลยจ้ะ
แม่เขียนตัวใหญ่ๆให้หน่อยได้ไหม
จ้า
147 174
ตัวแบบตรงกลางใหญ่ๆเลยไหมอ่ะ เขียนให้ใหม่เลย เขียนแล้วก็โชว์ให้หน่อยตัวใหญ่
ฝันสั้นๆประมาณนี้บ่แม่
จ้าจ้าจ้าอยู่ซับปะเนาะให้เนี่ย
ๆครูที่เคยสอนนักเรียนแต่ก่อนไหมแม่
จ้าคุณครูสมุดหน่อย
อ๋
อืม
ประปนประปนครูสมุดหน่อย
อ
อืม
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 หนึ่ง สี่ นี่ สี่ตูเนาะ เนี่ยเรียนไหม
เนี่ยเรียนนะแม่ไปเรียนมานะครับเนี่ย
147
ฟันไปโรงเรียน
วันว่าไปโรงเรียนก็คุณครูไม่ให้ไปเรียนนานแล้ว
อืม
ชุดนักเรียนแม่ก็มี
อืม
จ้า
แถวแรกคือแถว
ฝันว่าได้ไปโรงเรียน
คุณครูก็บอก
ได้ใส่ชุดนักเรียนด้วย
นักจ้ะคุณครูก็บอกนักเรียนเข้าแถวแต่แถวที่หนึ่งยืนหนึ่งคนแถวหนึ่งคน
อืม
แถวที่สองยืนสี่คนก็บอกสี่คน
อืม
แถวที่สามยืนเจ็ดคน
อืม
อ๋อก็เลยแบบนี้เลยออก
แม่ก็เลยตี 4 1 1 4 7
417
147เลย
จ้ะ
คือ
147
กตีอะไรเป็นไม่ได้อื่นนะบอกว่าแถวเนาะ
เทวดาน้อยมากินแล้วลูกเดิน
หนึ่งแถวสองแถวสามแถว
จ้า สามแถว
โอ้
347ก็ได้เนาะ
จ้ะ
สามแถว
ยังไง ยังไงก็ได้แล้วแต่ ตีเอาเองถ้าจะตีให้ก็กลัวจะว่าหลายตัวเหมือนงวดที่ผ่านไป
เที่ยวเอง
จ้ะ
อืม
ตีละมันเยอะนะ
มันมีแถวที่หนึ่งที่สองที่สาม
อันนี้ก็จุดธูปยายมีได้101แม่ ก็ถ้าขึ้นก็202ก็ถูก
ถูกเนาะช่างแม่ขึ้นนิดนึง
66ก็นี่ไงพศ
66
อายุแม่ด้วย
อายุแม่พอดีเนาะ
อยู่ไม่ 66เราก็บอก66
ลงให้รอบแรกก็เข้า
จ้ะ
66แม่ให้6648กับอะไรนะรอบแรกอ่ะ
อะไรนะ
จำไม่ได้
จ้ะ
<coughs> จำได้แต่66 จำได้แต่ว่าเข้าอยู่
แต่ตองงวด จำได้ว่าตองงวดเนี่ยแม่จะแม่นมาก แต่เลขนี้น่าจะเลขอยู่ในความฝันแล้วดูแล้ว แม่ฝันว่ายังไงนะงวดที่แล้วนะ ฝันว่า
พันว่ายังไงเนาะ
คนตายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
โอ้ว่าคนตาย เดอะเนี่ย มีคนตายหนึ่งคน
อืม
จ้า มีคนตายหนึ่งคนแล้วก็คนแก่ แม่
มีคน
จากคนแก่แม่ก็ตีเป็น9จ้ะตายก็0แล้ว หนึ่งคนก็1จ้ะ
อืม
อัน
901
นี้เพื่อเป็นแนวทางงวดนี้นะครับแม่ฝันงวดนี้แม่ฝันว่า ครูให้เข้าแถว
ครูให้เข้าแถว นี่ ครูให้เข้าแถว
แถวแรกหนึ่ง แถวหนึ่งคน
แถวที่หนึ่งแถวหนึ่งคนนะครูบอกแถวที่สองยืน4คน แถวที่สามยืน7คน จ้ะครูก็บอกอย่างนี้
147เลขสวยนะแม่สวยมากเลย
จ้ะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
วันเมื่อคืน จุดธูปไหมนี่ลูก
ไม่ต้องแม่เลขได้แล้วจ้ะ
จ้ะอันนี้เลยเนาะ
ได้เลขแม่ได้เลขความฝันแล้ว
ค่อยจุดเอาวันพระ
จ้ะ
วันพระค่อยเอาก็ได้แม่เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้ะ
นี่คุณแม่นะครับแม่สถาพรนะครับ
เข้ามา งวดที่
งวดนี้ 38
38
38 เลยแม่
งวด 38
งวดนี้งวดที่38
37ก็แตกไป66
จ้ะ
นะครับ38แล้วเนาะ
งวดนี้งวดที่38นะคะ
แคปหน้าจอไปดูด้วย FC ด้วยนะครับ กับแม่
เลขแม่สถาพรเด้อค่ะนี่ค่ะเลขความฝัน ตามต่องวดค่ะ
ขอให้ได้นะลูกเนาะ
จ้ะ
สาธุสาธุแม่
แล้วหลายคนไปบางคนเขาก็ได้เขาก็โทรมา บอกให้ขึ้นลงด้วยนะแต่เลขยายน่ะ ขึ้นลง
อันนี้ขึ้นลงไหมแม่นี่อันนี้ต้องขึ้นลงไหม
ขึ้นหนึ่งลง จ้ะก็แล้วแต่จ้ะ
147เองเนาะแม่เนาะก็ตัดเล่นเอาเนาะ
จ้ะจ้ะ ตัดเล่นเอา477
ตัดเลือกเอา
41 441จ้ะ
แล้วก็
ตัดเลย
7117ก็มีแค่3ตัว
จ้ะ 3ตัวเป็น6ตัว ถ้าตี2ตัวเป็น6ตัว นะ เลข3ตัวเนี่ย4114 7447แล้วก็1771 6ตัวถ้าได้5 บาท 10 บาทมันก็คุ้ม
จ้ะ
จ้ะ
เลขน้อยมากเลขตัวเดียว3ตัวโดดๆนะครับ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเราตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแม่ สถาพรเด้อ
แม่จะจุดเอาวันพระวันเดียวใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะวันพระ
วันพระวันไหนเนาะคะนี่
วันที่ 7นี่
วันที่7
วันที่ 7
7
วันนี้วันที่5พรุ่งนี้วันที่6
แต่คิดว่าเลขแม่ฝันนี่น่าจะ
อืม
รู้สึกว่าสวยมั่นใจมากนะ
จ้ะ
เลขฝันนี้ จ้ะ งั้นก็ ครับเลข
อันนี้ก็เงินได้ลูกเด้อนี่เอาไป เที่ยวไปเล่นเทวดาน้อยเขาเป็นเด็ก
ไปเที่ยว
ซื้อขนมข้าวต้ม จ้ะเงินยายถูกหวยได้
ไอ้ถูกเท่าไหร่งวดจะเร็ว
จ้ะก็ได้อยู่10
แม่ถูก
บาท
ไม่ได้ค่อยได้เยอะ
5บาท 10 บาทก็ดีใจแล้วลูก
อ๋อค่อยถูกนะแม่นะถูกทุกงวดจริงๆ
จ้า
เลขความฝันแม่สถาพรเนาะค่ะเนาะ147นะคะเนาะนี่ก็ให้แล้วนะคะเนาะ
ให้แต่ถูกจ้ะ
สาธุสาธุ คุณผู้ชมนะครับเลขแม่สถาพรถ้าใครชอบก็จัดได้นะครับได้แล้วนะครับสาธุสาธุ เลขคุณแม่สถาพรเราก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เด้อให้ FC เฮงๆรวยๆสาธุสาธุ นะคอยรวยๆเด้อนะครับปังๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอให้ติดตามกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม